ค่ะ
รับงานอะไรคะ
เอาค่ะ เอาอยู่บึงแล้วค่ะ
แสดงว่าต้องแต่งตัวแบบนี้ออกบ้านทุกวันเลยเหรอ
ไม่ค่ะวันนี้วันเดียวค่ะเพราะลูกค้านัดค่ะ
ลูกค้าหรืออะไรคะ
ค่ะนัดค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย
คันมาก
ต้องแต่งตัวออกบ้านแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
บ้านมาครั้งเดียวค่ะเดี๋ยวแม่จับได้
อ๋อเหรอ บ้านช่องนี้อยู่ไม่ติดเลยใช่ไหมแล้วก็เวลาแต่งตัวแล้วเสร็จแล้วก็ ออกรถคันไหนคะคันข้างหลังใช่ไหม คันที่จอดอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะเจ อ่ะไม่ตอบอันนี้นะคะเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะของเจ๊
ไปหาลงเลย
สมทรงนะคะ
ถือยาม
อันนี้เป็นกิจวัตรของเจ๊สมทรงนะคะ อันนี้ก็กำลังใส่วิกนะคะ นี่ค่ะกิจวัตรแต่ละวันนะคะ
เออบ้านหมักอันนั้นอยู่คู่น้องบ้านนั้น ยังไว้ซ้ายแม่มีมินบ้านที่เป็น ที่ว่าสมมติว่ามันสี่แยกกันบ่ขี่ตรงไปละบ้านมันสิอยู่ขวามือเลยก่อนฮอดหนองแหม
หลังใด
หลังอยู่ขวามือ
บ้าน
เลี้ยงทางซ้าย
ขี่ไปมันก็มีตั้งแต่วัดตัว
บ่ จะเห็นนี่บ่ จะเห็นสี่แยกหม่องวัดบ่
มันมีสามแยกก่อนหม่องวัด
สี่จ้า
สามสะพอถึง
สี่จ้า
พอถึงประตูโขงวัด
บ่ฮอดเลยวัดมาแหมหม่องสี่แยกนี่แหม
หม่อง พอสี่แยกไงเลี้ยวขวา
ตรงอย่างเดียวมันสิมีบ้านหลังหนึ่งรอ
รอไหม
บ้านมันยื่น เลยก้อนพูดฮอดก้อนฮอดพูดหนอง
ชื่อว่า
ไม่รู้จัก
เอาแล้วร่อนรู้ได้จังไดว่าเขารอ
อ๋อก็ได้เลยได้เลย
แล้วทำไมไม่รู้จักชื่อ
ก็ไม่ได้ถามชื่อ
เอ้า
จบไหม
โดนไปนี่
รู้แล้ว
โอ้ยจงรุ่นนี้เขาก็จะได้ลูกได้เมียเบิดแล้วล่ะ บ้านตรงวัด
ตรงวัดอีหยังบุก็ยังว่าตรงหนอง
มองหัวโค้งที่สิเลี้ยวซอยขึ้นไปอีก
อืม
ผมไม่รู้จักเพราะว่านี่ไม่ได้เลาะสักทีเพราะไม่ชอบเลาะ มันมีอุ้ยมันนั่นแต่กี้มันนั่นอยู่บ้านนั่นนะ ตอนนี้มันไม่นี่แล้ว มันหมดรุ่นมึนแล้วไง ใช่ไหมล่ะ
ตรงนี้คือเก่าแล้วก็มี
มันบ่เหมือนดอกซุมื้อนี่โซนเชียนมันหลาย เขาเบิ่งแต่โทรศัพท์แล้วก็แล้วบ่ได้จำเป็นที่สิออกมัน เล่นอยู่ถนนคือแต่กี้เดะเพราะสิได้มีเงินเหรียญมาหยอดต่อคิวตู้โทรศัพท์
ฮ้อน